ข้อ 9 นะคะ ถ้า 14 ยกกำลัง a เท่ากับ 2 และ 14 ยกกำลัง b เท่ากับ 5 แล้ว 70 ยกกำลัง 1 บวก a บวก b ส่วน 2 คูณกับ 1 บวก b มีค่าเท่าใดกอไก่รูท5ขอไข่2รูทขอโทษค่ะกอไก่รูท35ขอไข่2รูท35คอควาย35และงองู70จากโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็คือ จะเป็นในเรื่องของเลขยกกำลังนะคะ เลขยกกำลังเลยนะคะ ข้อนี้เนี่ยคือเราจะต้องหาความสัมพันธ์ของเลข14และเลข70นะคะว่ามันสัมพันธ์กันยังไงนะคะเราพยายามเอามาปรับใช้เข้าด้วยกัน เราเนี่ยจะพบว่า14 70เนี่ยนะคะ จะเกิดจาก5คูณ14ใช่ไหมคะเราต้องการหาความสัมพันธ์ของเลข2เลขนี้ ซึ่ง จากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะโจทย์กำหนดเพียง2เงื่อนไขเท่านั้นคือ14กำลัง a เท่ากับ2และ14กำลัง b เท่ากับ5ดังนั้นเนี่ย เราก็ลองมาดูก่อนนะคะ5เนี่ยคืออะไร5คือ14กำลัง b ใช่ไหมคะจากเงื่อนไขที่เขากำหนดมาให้เราก็ลองแทนไปก่อนเป็น14กำลัง b คูณกับ14เท่ากับ70นะคะก็จะได้เป็น14กำลัง b คูณ14นะคะได้เป็น14กำลัง b บวก1เท่ากับ70อันนี้มาจากไหนนะคะ14กำลัง b บวก1มาจากเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังนั่นเอง สมบัติในข้อนี้นะคะใช้บ่อยมากนะคะต้องจำให้ได้คือ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นั่นเองนะคะ ถ้าฐานเป็น ฐานของเลขยกกำลังเป็นตัวเดียวกันมาคูณกัน ให้สามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะคะหรือถ้าเป็นการหารก็เช่นกันนะคะ a กำลัง m หาร a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m ลบ n นะคะถ้าฐานเดียวกันมาหารกันอยู่ก็สามารถนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยเช่นกัน เสร็จแล้วนะคะก็จะได้เป็นเนี่ย นี่นะคะจากอันข้อนี้เนี่ยเป็นฐาน14เหมือนกันนะคะอันนี้เป็น b กำลัง b อันนี้เป็น14กำลัง1นั่นเองนะคะก็สามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้นะคะเป็น14ยกกำลัง b บวก1 เท่ากับ 70 นะคะ แล้วดูจากคำถามที่เขาต้องการถามนะคะ เขาถามเป็น 70 ยกกำลัง 1ยกกำลัง 1 บวก a บวก b ส่วน 2 คูณกับ 1 บวก b เห็นว่ามี 1 บวก b เหมือนกันนะคะ ใน 70 นี้นะคะ เอ้ย ในคำโจทย์เขาที่ต้องการทราบนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ลองปรับให้อยู่ในรูปของ 1 บวก 1 ส่วน b นะคะ คือเราจะเอา 70 เนี่ยยกกำลังด้วย 1 ส่วน 1 บวก b นะคะ ข้างซ้าย แล้วดังนั้นข้างขวาเราเนี่ย ซึ่งเป็น 14 ยกกำลัง b บวก 1 อยู่เนี่ย ก็จะต้องยกกำลังด้วย 1 ส่วน 1 บวก b ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเราใส่ยกกำลังในข้างซ้ายไป ก็ต้องใส่ข้างขวาด้วย เพื่อให้ค่าไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ยังคงเป็นสมการเดิมอยู่นะคะ เมื่อใส่ข้างซ้ายข้างขวาเสร็จแล้วจะพบว่าในข้างขวาเนี่ยมีวงเล็บติดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ และจากสมบัติของเลขยกกำลังที่บอกว่าถ้า a ยกกำลัง m แล้วใส่วงเล็บแล้วมี n เนี่ยจะสามารถถอดวงเล็บออกมาได้เป็น a ยกกำลัง mn เลยนะคะ แล้วก็คือคูณกันได้เลย โดยไม่ต้องมีวงเล็บมาคั่นแล้ว ดังนั้นเนี่ย 14 ยกกำลัง b บวก 1 คูณ ก็สามารถคูณกับ 1 ส่วน 1 บวก b ได้เลยนะคะ ก็จะสามารถตัดกันได้ เมื่อตัดกันแล้วนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น 14 ธรรมดานะคะ จะได้เป็น 70 ยกกำลัง 1 ส่วน 1 บวก b เนี่ย เท่ากับ 14 นะคะ ต่อมาตรงตัวส่วนได้แล้วนะคะ เป็น 1 บวก b ถ้าเป็นตรงเศษล่ะ เป็น 1 บวก a บวก b นะคะ คือเราก็ต้องลองคูณ 1 บวก a บวก b เข้าไปนะคะ จากสมการนี้ใช่ไหมคะ 70 ยกกำลัง 1 ส่วน b บวก 1 เนี่ย 1 บวก b นะคะ เราเอา 1 บวก a บวก b คูณเข้าไปนอกวงเล็บอย่างนี้ ซึ่งความหมายจริงๆแล้วก็คือเอามาคูณกันได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างขวาก็จึงเป็น 14 ยกกำลัง 1 บวก a บวก b ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าคูณข้างซ้ายไปแล้วเนี่ยก็ต้องคูณข้างขวาด้วยนะคะ แล้วจากสมบัติของเลขยกกำลังอีกข้อหนึ่งที่เมื่อกี้เขียนบอกไปแล้วนะคะ คือ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เนี่ยเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ดังนั้นถ้าเลขยกกำลังมันบวกกันอยู่เนี่ยเลขชี้กำลังบวกกันอยู่ เราก็สามารถนำมาเปลี่ยนให้เป็นการคูณกันได้นะคะ ก็จะกลายเป็น 14 ยกกำลัง 1 คูณ 14 ยกกำลัง a คูณ 14 ยกกำลัง b แบบนี้นะคะ เลขฐานเดียวกันนะคะเอาเลขชี้กำลังมาบวกได้นะคะก็กลับไปกลับมาแบบนี้ได้ ส่วนข้างซ้ายนะคะก็สามารถใช้หลักที่ถอดวงเล็บแล้วคูณกันอย่างนี้ได้เลยนะคะเป็น70ยกกำลัง1บวก a บวก b ส่วน1บวก b แบบนี้นะคะ ซึ่ง จากข้างขวาอีกรอบหนึ่งนะคะ14ยกกำลัง a เราทราบหรือเปล่านะคะก็โจทย์กำหนดมาให้แล้วนะคะ เราก็แทนค่าเป็นตัวเลขลงไปได้เลยเป็น14คูณกับ2คูณกับ14ยกกำลัง b ก็คือ5นะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น70ยกกำลัง1บวก a บวก b หาร1บวก b เท่ากับ14คูณ2คูณ5ก็คือ140นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ จะเห็นว่าใกล้ที่จะเหมือนกับรูปที่โจทย์ต้องการแล้วนะคะเพียงแต่ว่า อันนี้เนี่ยยังติดเลข2อยู่ข้างล่างดังนั้นเราก็คูณ1ส่วน2เข้าไปได้นะคะ ตรงเลขชี้กำลังนะคะ คูณข้างซ้ายเข้าไปอย่างนี้ข้างขวาก็ต้องคูณด้วยก็ต้องยกกำลังด้วยนะคะยกกำลัง1ส่วน2เข้าไปทั้งสองข้างของสมการ การที่ยกกำลัง1ส่วน2ก็หมายถึงว่า ใส่รูทเข้าไปนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องรู้ในเรื่องของการถอดรูทนะคะ เรื่องรากเนี่ยเราจะต้องทราบว่า a ยกกำลัง1ส่วน2เนี่ยเท่ากับรูท a แบบนี้นะคะสามารถเขียนแบบนี้ได้ อันนี้นะคะเรามาดูข้างซ้ายก่อนดีกว่านะคะข้างซ้ายเนี่ยใส่วงเล็บอยู่ใช่ไหมคะสามารถถอดได้แล้วก็คูณเข้าไปได้เลยก็จะกลายเป็น70ยกกำลัง1บวก a บวก b ส่วนด้วย2คูณกับ1บวก b นะคะก็จะพบว่าตรงกับรูปที่โจทย์ต้องการให้เราหาพอดีเลยนะคะส่วนข้างขวาเนี่ยก็จะเท่ากับรูท140แบบนี้นะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็ ดูใน choice นะคะ choice เขาเนี่ยจะเป็นจำนวนน้อยๆอยู่ดังนั้นเราจึงต้องพยายามถอดรูท140ก่อน นะคะ140เนี่ยเกิดจาก2คูณกับ70นะคะคูณกับ2คูณกับ35อย่างนี้นะคะ โดยการหารสั้นนะคะเราจะพบว่า140เนี่ยเท่ากับ2คูณ2คูณ35จะเห็นว่ามี2ซ้ำกันนะคะ อย่างนี้ นะคะ2ซ้ำกันอยู่2ตัวก็จึงสามารถดึงออกจากรูทได้นะคะเพราะว่ารูทคือรากที่2นะคะก็จะได้เป็น2รูท35นะคะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะได้ออกมา เป็นเท่ากับ2รูท35ตอบข้อขอไข่ค่ะ โดยสรุปข้อนี้นะคะก็คือเราจะเริ่มต้นจากการดูความสัมพันธ์ของโจทย์นะคะคือดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้และดูสิ่งที่โจทย์ถาม คือมีเลขอยู่2เลขที่สำคัญหลักๆก็คือ14กับ70ใช่ไหมคะเราจึงต้องพยายามหาความสัมพันธ์ของ2เลขนี้ซึ่งก็คือ70เนี่ยก็คือ14คูณ5เสร็จแล้ว5ก็คือ14กำลัง b ตามสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะแล้วน้องๆจะต้องรู้เรื่องของสมบัติของเลขยกกำลัง ทุกข้อเลยนะคะซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นข้อที่ใช้บ่อยมากนะคะ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นั่นเองนะคะเราก็แปลงรูปจาก14ยกกำลัง b คูณ14เนี่ยให้มาอยู่ในรูป14ยกกำลัง b บวก1ได้นะคะเสร็จแล้วก็ทำการแปลงรูป ที่จะทำให้ แปลงรูปที่จะทำให้เหมือนกับสิ่งที่โจทย์ต้องการให้ได้มากที่สุดนะคะแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็มี b บวก1ก็เอา1ส่วน b บวก1มาคูณเพื่อที่จะได้เหมือนกับในโจทย์นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเมื่อได้แบบนี้ก็ทำขั้นต่อไปคือเอาเป็น1บวก a บวก b มาคูณเป็นตัวเศษอย่างนี้ต่อนะคะโดยใช้สมบัติของเลขยกกำลังเข้ามาช่วยด้วยนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็แปลงรูปเป็นขั้นต่อมาเรื่อยๆนะคะโดย แปลงโดยใช้สมบัติของเลขยกกำลังทั้งหมดเลยนะคะเพราะโจทย์ข้อนี้เนี่ยจะอยู่ในเรื่องของเลขยกกำลังนะคะเสร็จแล้วเมื่อแปลงออกมาแบบนี้ก็จะตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์ให้พอดีนะคะก็แทนค่าเป็นตัวเลขลงไปได้เลยก็จะได้ออกมาแล้วนะคะเป็นรูปแบบ ที่คล้ายที่สุดเสร็จแล้วก็พยายามจัดรูปต่อไปให้เหมือนกับ สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือเอา1ส่วน2มายกกำลังอีกรอบหนึ่งซึ่งการที่เลขมีตัวเลขและยกกำลัง1ส่วน2ก็คือการใส่รูทแล้วก็ถอดรูทนั่นเองนะคะใส่รูทเสร็จแล้วก็เราก็ทำการถอดรูทโดยการดูตัวประกอบนะคะถ้ามีซ้ำกัน2ตัวก็สามารถดึงออกมาข้างหน้าได้เพราะว่ารูทก็คือรากที่2นั่นเองนะคะถ้าซ้ำกัน2ตัวจึงดึงออกมาข้างนอกได้แล้วเมื่อถอดรูท140ก็จะได้เป็น2รูท35นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็จะต้องรู้ทั้งในเรื่องของการแปลงรูปสมบัติของเลขยกกำลังแล้วก็เรื่องของ รากที่2นะคะการถอดรากที่2ออกมาแบบนี้นะคะถ้าทราบสมบัติเหล่านี้เนี่ย สมบัติพื้นฐานเหล่านี้นะคะก็จะสามารถตอบได้นะคะข้อนี้ก็ตอบ2รูท35นะคะข้อขอไข่ค่ะ